ครับเริ่มแล้วครับผลงานผลงานเริ่มแล้วนะครับ
เออถ่ายเลยถ่ายเลย เออถ่ายไว้ได้
เริ่มแล้วนะครับ
นี่
ดูนะครับพี่
นานแล้วครับ
เปิดแรกครับเปิดแรก
อ่า นี่ ถ่ายใจดูนี่นี่ถ่ายใกล้มันนี่นี่ถ่ายนู้น
เปิดแรกครับเปิดแรก โอ้
ถ่ายนู้น
ตรงนะครับพี่ตรงมองดูท่ามจะตรงๆมาเนี่ย
ตัวไม่ใหญ่
หลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่น
หมูหมูหมูนี่ตัวไม่ใหญ่
พี่ว่ามาเดี๋ยวมา โหค้อนไม่ไหวฮะดู ดับแลมโบ้ค้อนไม่ไหวโอ้โห
ฮะเอานู้นปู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 
มามา เลยออกนะโอ้โห
มาก่อนนะคุณนะ
ครับครับ
นี่มีคันนี้นี่
เปิดแรกครับเปิดแรก นี่วิธีการตักกุ้ง
นี่ นี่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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู เปิดเดียว เปิดเดียวเต็ม เต็ม ครับครับครับ
เปิดเดียวเหนื่อยเลยครับ
มาไป
เปิดเดียวเปิดเดียวเหนื่อยเลยครับ
ไม้มา
ไหวป่ะพี่ เอาก่อน
มีด้วย แหวกเอาที่น้องถ่ายถ่ายต่อเรื่อยไปเลยเวลา
ไปไปไป
นี่ถ่ายหน้าตัวหน้าพอเลยนี่วิธีเปิดกุ้งนี่นี่เปิดน้ำออก ออกมา
นี่วิธีการเปิด เนี่ยน้ำออก เดี๋ยวได้อีกครึ่งชั่วโมงอีกหนึ่งหลัว กลับก่อนเอากุ้งไปเลือกก่อน
เฮ้ยสองที่
อยู่นะครับยังอยู่ยังอยู่ เดินเดินเอาไปเลือกกุ้ง มามามา น่าจะหมื่นหมื่นเศษเศษ <laughs> วิถีชีวิตคนชาวเล
ต้องมาถ่ายก่อน
ไหนคนเลือกใจร้อนอันนี้คนเลือกใจร้อนนะครับ อื
ครับเลยครับเขา
ม นี่ครับนี่ครับโอ้โห
นี่ดูตัวนี้
นี่นี่นี่อะไรเนี่ย โอ้โหโลเป็นโล
ถึง อืม ต้มเขาเลย
ไม่เท่าไรครับไม่เท่าไรครับโอ้โห นี่ไงนี่ไง นี่ไง
นี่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 
นี่พี่วาดูนี่อะไรเอ่ย
นี่นี่ แก่แล้วดูนี่นี่
เนี่ยโอ้โหเอ๊ะอะไรเอ่ยเนี่ยเนี่ยอะไรเอ่ยโห เนี่ยดูพี่ดูดูดู คืนแรก เปิดแรก ดูสมาชิก
ดูดิของใครเอ่ย
ของใครเอ่ย
ของใครเอ่ย
เขาว่าของใครเอ่ย มาอยู่ หน้าบัดนาว
ข้ามันไม่พอเนี่ยข้างมันหนัก ข้างหลังข้างหลังผมมาให้ผมที่ หลายๆอัน
น้องดาว
นี่ครับ
หาบ่อ
มือโปรนี่มือโปร
ไข่ไหม
ไข่
อันนี้มือตัก
เก็บดิ
ไข่เก็บไว้
อันนี้ สมาชิก โอ้โห
อ่าไข่ไหม
จบจบจบวีโอกัน
เผื่อลูกเผื่อลูกสาว
จบวีโอกันจบไง